สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ จกแบตใส่หน่อย
ตัวไหนหลังนะ ตัวหลังไหน
ตอนนี้เราก็
หลังสุดปุ่นนะ
จะประกอบคอแล้วครับ
ต้องหมุนแน่นเอง
มันหวานอยู่แล้วนะแต่มันเจ็บ
มันหวานอยู่แล้วเอาแต่ตึงๆมือน่ะ
นี่ครับตอนนี้เรา
เออ เนี่ยต้องตึงปั๊บ
เราดามครับมันทะลุ ตรงนั้นครับตรงที่ช่างรามกำลังใส่ โอ้ผมไหมพอตัดแล้วผมไหม เดี๋ยวเราเกี่ยวเกี่ยวหายแล้วก่อน
เดี๋ยวเอาตัวเกียวๆเลย
นั่นแหละ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ใส่โซ่ใส่คอ ดัดเรียบร้อยตอนนี้ช่างบอยจะใส่แบต ตัวนี้ครับที่ที่อัดจาระบีเนี่ย เขาน่าจะทำไว้ฝั่งนี้มันอัดง่ายมันอยู่ข้างในมันอัดไม่ได้มันชนนี้ ช่างบอยก็ เป็นช่างใหญ่ครับประมาณประจำทีมงาน <laughs> บอยบรรลัยยนต์ นี่ตอนนี้ก็ ตัวนี้เปลี่ยนลูกปืนคอครับนี่เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็นี่อย่างหนึ่งเขาน่าจะเจาะตรงนี้นะ ทำที่อัดจระบีถ้าคูโบต้าจะมีครับแต่ยันมาไม่มี แต่ มันก็ข้อดีต่างกัน
แปดนะ
ถอดง่ายครับ ใส่พอติดได้เดี๋ยวแบตใหม่มา นี่ครับ เปลี่ยนลูกปืนคอเรียบร้อย โซ่คอใหม่ครับปลอกคออันเก่าแตก ปลอกคอใหม่ ตอนนี้ก็ ทำประกอบครับ ไหนยัง วันนี้เรามี เอฟ ซี มาเยือนครับ ให้กำลังใจ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิ
ภูมิเลย
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้อ้าวทำไมถึงแพ้ ฮะ
ไม่รู้
เอ้าทำไมว่าไม่รู้ ภูมิชนะไม่ได้บ่
ไม่ภูมิแพ้
บ่ โอ้ ใช่ไหม
เดี๋ยวตอนเดียว
ช่างรามกำลัง
มีแค่นั้น
ใส่ฝาครอบ ตัวนี้ก็จะเป็นยันมาครับ เอ ดับเบิลยู แปดสอง ตัวสูงครับ เรียบร้อย เก็บของ ผมยกยกยกแกแรงข้างหน่อย ข้างข้างล้อ นั่นแหละ นะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมเรียบร้อย น่าจะดันมันเลยว่ามันเสียงงอ ดันมัน ดันมันเลยนะนี่มันสันมันเลยเออ นี่ครับช่างบอย ใส่แล้ว เรียบร้อย ติดเครื่องมั้ง ติดหรือเปล่า หาทองลงกัน แล้ววันนี้เราก็จะใส่คอครับก็ น่าจะเสร็จน่าจะได้ล้าง อ้าวจ้าพี่ ให้เม่ดิ เดี๋ยวเรา จะประกอบคอครับ ในลองสายเฮลิกด้วย โอ้คนขับตัวใหญ่มากเลยครับ นั่นคือไม่แรงอีกอ๋อ นั่นคือไม่แรงนั่นนี่นี่ ข้างล่างเราใช้ไม่แรงครับตะเข้ตะเข้ พอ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  เดินหนามเลย มาเลยมาเลยมาตรงเลี้ยวมันตรงเลย ได้หรอบอก
ได้ละ
มาอีกเดี๋ยว มาอีกมาได้มาอีก พอ
รับเลย
สับเลย
ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ขึ้นไม่แรงบ่
พ่อ
อ่ะ
ไม่เอาใช่อยู่
ใส่เลย
ฮะ
พ่อ
ให้พูดเหรอ
อืม
อุ้ย เอาเลย นี่
ปล่อยบึ้ง ปล่อยมันลงหน่อยๆสิ ใส่คือบ่ลง
พอพอพอ
เออ
ได้ปะ
ขึ้นหน่อยนึงหน่อยเดียว
นี่ฟังล่างก่อนฟังได้ได้เอาฟังใดฟังหนึ่งก่อน ฟังล่างอีกหน่อยหนึ่ง
ขึ้นมา
ขึ้นหน่อยนึง
โอ้ ดีดี
อ๋อ
ได้ปะมี
แจม
บอก
เดี๋ยวงานเอากันเลย
ได้แล้วแต่มันต้องยก
อ๋อเดี๋ยวยกให้
ให้บอกมาขันดีๆ
ยังล่ะ
ตอนนี้ก็กบคอยี่สิบสี่ป่ะ
บอกเขายัง
ขึ้นอีกวะนี่ ขึ้นอีกวะ
ไหนแม่นป่ะ
เออ
เป็นบ่
นอน
ได้แล้ว ดำคันเลย สั่งบอยไหม
อืม
หน้าตาพี่เห็นหน้าตาพี่ขึ้นฮอนนั่นเลยไหมที่เอิญควรไหมนาย บัดนี้อย่างนั้นนะเพลงไหม เด็กน้อยตัวดำ
บัดบัดเลย
นะครับอ่ะ
ยกไว้ก่อน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขออนุญาต ช่วยทีมงานประกอบคอก่อน บ๊ายบายครับ
อยู่ไหน
ขยับขยับ